I'm a rock star. Got money in my jeans, sippin' walk hard.
โอ้ย โอ้ย
She praying for my fall, so I flex hard. She praying for my fall, so I flex hard.
พี่คมจังอะ
Oh shit.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาดัน rank เหมือนเดิมครับดัน rank ไม่มีอะไรมากก็ตอนนี้ผมอยู่ rank Gold 2นะครับก็จะขึ้นโก3แล้ว
What do you want, bro?
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมขอให้ขึ้นเถอะสาธุ999โอเค คือที่ผมบอกว่าผมจะ stream ครับแต่ว่าแบบไอ้นี่ไง คือผมไม่รู้ว่าเวลา stream เกมมันชอบหลุดอะเหมือนแบบ memory เครื่องมันไม่พออะ แต่ผมต้องไปปรับ stream แล้วผมปรับ stream ไว้แบบสูงมากเลยอะมันเลยแบบ ใช้พวก CPU เยอะอะ
One enemy remaining.
โอ้สวยครับ
Oh, nice one.
ไม่รู้จะชิวจริงเปล่า ไปหนึ่งครับไปหนึ่งไปหนึ่งทีนะ อุ้ยมีเนียน
Spike down A.
โอ้ shit
One enemy remaining. Spike down A.
Under.
โอเค คือที่ผมไม่ผ่านมาแบบคือเจอตึงมากนะครับ แต่อันนี้ก็พอโอเคอยู่พอไหวอยู่ครับ ช่วงนี้ผมก็กลับมาเล่นพวก Valorant พวกเกมอะไรพวกนี้ครับผมกลับมาเล่นหน่อย แต่มันจะไม่ได้เล่นแล้วครับช่วงเปิดเทอมอะไรเงี้ย ขี้เกียจด้วยช่วงเนี้ยเอ้ยช่วงนี้ไม่ขี้เกียจครับช่วงนี้สบายช่วงนี้แบบ ชิลๆครับเบื่อด้วยช่วงนี้ไม่มีอะไรทำจะตายนะ เดี๋ยวนิดเดียวผมไปแน่เลย
Take this! Go, go, go! Enemy A. Yeah.
โอ้โห มันเอาผมนะ
Bye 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 bye.
รอ careful เลยนะ
Plan.
Player standing. Spike down A. One enemy remaining.
Lights out.
Enemy spotted B.
โอ้เชิตรอก่อน
Plant plant.
โอ้โห ฟังเป้าผิดไปนิดเดียวเอง
What the
Spike down B. One enemy remaining.
สวย
Watching this.
Last player standing.
Nice.
โอ้โห มีอีกไอ้เหี้ย
Enemy spotted A. Here. Shocking. One in low.
สวย
One enemy remaining.
Plant, bro.
สบายดี
ปวดขี่
ฟังอีน่ะ
สวัสดีครับ
คนไทยไปไหน
สวัสดีครับ
คนไทยไปไหนพี่
Shocking. Shortcut. Give me those. My ultimate is ready.
One enemy remaining.
40 40.
Last player standing.
Bomb grenade out.
Nice one, bro.
Enemy kill. Go, go, go. Out.
อุ้ยอุ้ยเกือบตายกูเกือบตายเมื่อกี้
Auf Wiedersehen.
โอ้โห อยู่ข้างบน
Jett, where you from?
เวียดนาม
Vietnam?
Yes.
I'm from Thailand, bro.
Nice to meet you, bro.
Nice to meet you too, bro.
Jett I love you นะ
I love you เหมือนกัน
เฮ้ย
ถึงเลย
ใช่ปะเนี่ย
I learn a little bit.
I can't use that. Stay down. Nailed.
อุ้ย อุ้ย
Last player standing. Spike down B.
ที่คมจังอะ
ขอโทษครับไม่
Holy fuck.
แบบ
We got this.
I O.
Go, go, go. Heads up. Take this. Go, go, go.
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ ยเฮ้ยเองนะครับ เพื่อน
Sage kill.
โอ้ I can't do it.
Flank, flank. Air flank.
One hit, one hit. Never.
Here.
Fuck.
Spike down B.
I got the spike. Gotta go. Gotta go.
Last player standing.
โอ้โห
Shocking. Turret out.
Deploying drone.
Placing swarm grenade.
Right here.
Here we go.
There they are.
Yikes.
I am the hunter.
โอ้
One enemy remaining.
You have to all, bro.
Last player standing.
โอ้ my god.
One enemy remaining.
ติดมุมติด
Planted.
ซิตี้ซิตี้ไหน
Oh, bro. Behind, behind, behind.
Planted.
Mid, mid.
โอ้โห
Headshot.
โอ้ว่าแล้ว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 
Right here.
Last player standing.
ว้า
One enemy remaining.
โอ้โห
ใส่ใส่ใส่
Concentrate
เออ
โอ้ไปไป
จะเจอทีม BBB
Your fault.
Mid, mid. Mid.
Spike down B.
แค่พวกนี้
ข้างบนครับพี่
Right here.
เก้า
One enemy remaining.
สวยเฮ้ยตรงนั้นเลย สวย โอ้ย ทุกคนถ้าทุกคนกดไลค์อ่ะ ผมว่าผมจะมีกำลังใจยิงขึ้นมาเลย
Swarm grenade.
You want to play? Let's play.
มาแน่ก็ยิงมันแน่
B, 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 B.
ดีรอครับดีรอ โอ้โหซ้ายมาก่อนเย้ ซ้าย
Oh, mid, bro.
โอ้
โอ้
Clock ticking.
ไอ้เหี้ยจะแพ้จริงเหรอวะ แพ้จริงเหรอวะ ถ้าเราพูดว่าแพ้เราจะแพ้เว้ย ถ้าเราแบบมีกำลังใจ คือผมอะแม่งชอบเล่นชาร์จไอ้เหี้ยผมอะแม่งชอบแบบ ชอบห้าวอะห้าวเป้งอะเข้าใจปะ ผมจะไม่ห้ามละเอ้ยผมจะไม่ห้าวละรอบเนี้ย ผมจะเล่น safe เจอลูกตายิงลูกตาอย่าไปหนีมันอย่าไปกลัวมันลูกตา มาเอวะมาเอวะน้องๆหนู มาเอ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  เราต้องกันให้ได้ดิวะกันไม่ยากนะผมว่า กันไม่ยากเลยเว้ยด่านนี้ เนี่ยไปอย่างนี้อีกแล้ววะ มันก็จะมาบีไง มันเป็นสไตล์นะ
Spike planted. Last player standing.
โอ้นินจานินจา โอ้ พี่ทำได้ไงเนี่ยพี่สาวผมไหนท่านอาจารย์
Wins again. I'm shocked.
ความไวเป็นของปีศาจ
โอ้ โอ้
โอ้ยเยอะพี่ บีบีบี เชื่อเมื่อกี้ผมหลบแฟลชแล้วแม่งแบบ เป้ามันวางผิดที่
Smart move.
Spike planted.
Watch out. Get wrecked.
Flank, flank, flank.
Shortcut.
One enemy remaining.
Flank.
Right here.
ทั้งอย่างวะ
อย่างวะ
อะไรของมันวะ
ไหนผมก็อุตส่าห์เชื่อใจเขา
You.
I'm out of here.
ชิว
มีตัวหนึ่ง
One enemy remaining. Spike down B.
ซ้าย
Not
nice
เด็กฉลาดชาติเจริญ
Initiated. Here.
Scanning ahead. There they are.
ไปเลย ฮีโร่ฮีโร่
เอื้อ อย่าเลยพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
no ไม่เป็นไรพี่ ชิวชิว
30 seconds left.
Go B, go B, go B, go B.
Spike planted.
Revealing area.
Last player standing.
โอ้ โห
One enemy remaining.
ไอที
My bad, my bad.
ไม่เบ็ดที่อะไรไม่ตี หยอกหยอกหยอก
Don't give them
อย่าลมเกมครับลมเกม
Sorry.
เมื่อกี้นึกว่าจะชนะแล้วนะครับ ผิดที่ผมเองแหละผมรับจบให้ ทุกอย่างแบบที่มันแพ้เพราะผมเองแหละ ขอโทษแล้วกัน เฮ้ยผมว่าตอนนี้มีโอกาส แพ้จริง ผมจะหลบแฟดนะครับ KO มันจะปามาผมจะหลบแล้วผมจะสวน
Scanning ahead.
ผมเปลี่ยนสไตล์เล่นบ้างนะ
Spike planted.
Fuck.
Last player standing.
โอ้โหสองตัวเหี้ย หายแล้ว อันนี้มีโอกาสแพ้จริงทำไปเล่นนะ
Go, go, go!
ดูเขาโชว์ดูเขาโชว์
Placing sentry.
Revealing area.
Go, go, go! Work good.
Found them.
Here.
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย นึกว่าสโมคข้างบนเอ้ยสวย
Enemy remaining.
สวยงามพระรามเจ็ด
Heaven, heaven.
โอ้ โอลิน
I is
เกือบหัวใจวาย
gay.
เมื่อก่อนเขาเอสูงผมจะไม่เลิกละ
One enemy remaining.
ไม่ no info no info.
Yeah.
Bomb grenade out. Here.
I don't know, I don't know.
กูเป็นตัวแบบพวกหาตัวคน
ผมเองผมขั้นจัด คิจอย you the best M VT master
Defenders win.
I'm bored. Let's go.
GG ครับ GG
โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่าตอนนี้ก็ตึงพอสมควรเลยนะ ตึงเลย ตอนแรกคิดว่า2 2 3ตาแรกผมคิดว่าโอเค อาจจะเล่นๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตึง ตึงมือจัดนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ผมจะขึ้นโก3แล้ว โอเค เจอกัน let's go.